ธรรมชาติได้สร้างสรรค์พื้นที่แห่งนี้ให้เหมาะแก่การเพาะปลูก ทำการเกษตร บรรพบุรุษได้บุกเบิกเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และประกอบอาชีพเพื่อดำรงชีพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสังคมแบบเครือญาติ พึ่งพาอาศัยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความเจริญจากการขยายตัวด้านเศรษฐกิจและสังคม ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การพัฒนาให้ครอบคลุมในทุกๆด้าน เพื่อลูกหลานในอนาคตเป็นหน้าที่ของทุกคนต้องร่วมมือกัน เทศบาลตำบลโคกม่วง ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วง เป็นเทศบาลตำบลโคกม่วง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่รับผิดชอบประมาณ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเก้าสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดสองห้า ไร่มีสภาพพื้นที่เป็นที่เนินราบสูง สลับพื้นที่ราบลุ่ม แบ่งเขตการปกครองเป็น สิบห้า หมู่บ้าน อยู่ห่างจากอำเภอเขาชัยสนประมาณ สิบหก กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดพัทลุงประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร จำนวนประชาชน หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบหก คน จำนวนครัวเรือน สามพันหกร้อยแปด ครัวเรือน ประชาชนนับถือศาสนาพุทธร้อยละ แปดสิบเจ็ด และศาสนาอิสลามร้อยละ สิบสาม ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำสวนยางพารา ทำไร่ ทำนา ทำสวนผลไม้ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลา และปลูกผัก อาชีพรองลงมา อาชีพค้าขาย รับราชการ และรับจ้างทั่วไป โรงเรียนในเขตพื้นที่จำนวน ห้า แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดเทศบาล จำนวน สี่ ศูนย์ และศูนย์การเรียนชุมชน หนึ่ง แห่ง วัดจำนวน ห้า แห่ง มัสยิด และบาลาย จำนวน หก แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล จำนวน สาม แห่ง ร่วมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์ วิสาหกิจชุมชน และกลุ่มต่างๆ ในการดูแลระบบเศรษฐกิจของชุมชน เทศบาลตำบลน่าอยู่ เชิดชูธรรมาภิบาล สาธารณูปการก้าวหน้า การศึกษาคู่คุณธรรม เกษตรกรรมตามแนวคิดทฤษฎีใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นวิสัยทัศน์การพัฒนาเทศบาลตำบลโคกม่วง เทศบาลตำบลโคกม่วง มีรูปแบบโครงสร้างการบริหารดังนี้ หนึ่ง คณะบริหารจำนวน ห้า ท่าน นำโดย นายวิสิทธิ์ชูสงฆ์ นายกเทศมนตรีตำบลโคกม่วง สอง สมาชิกสภาเทศบาลสองเขตเลือกตั้ง นำโดย นายสุชาติเอียดสั้น ประธานสภาเทศบาล สาม ข้าราชการประจำ นำโดย พันจ่าตรีเจนวาทีเพชรรักษ์ ปลัดเทศบาล และนางจุฑามาศรัตนอุบล รองปลัดเทศบาลเป็นผู้ช่วย สำนักปลัดเทศบาล นำโดย จ่าเอกวิวัฒน์เมืองแก้ว หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล กองคลัง นำโดย นางสมบูรณ์ ยิ่งดำนุ่น ผู้อำนวยการกองคลัง กองช่าง นำโดย นายสุเทพ ณนุ้ย ผู้อำนวยการกองช่าง กองการศึกษา นำโดย นางจุฑามาศรัตนอุบล รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นำโดย พันจ่าตรีเจนวาทีเพชรรักษ์ ปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลโคกม่วง บริหารงานภายใต้อำนาจหน้าที่ วิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายของผู้บริหาร และแผนงานโครงการ สามารถแบ่งตามยุทธศาสตร์การพัฒนาดังนี้ หนึ่ง โครงสร้างพื้นฐาน การก่อสร้างและปรับปรุงถนนทางหลวงท้องถิ่น เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน และบุกเบิกถนนสายใหม่ ตามความต้องการของชุมชน การก่อสร้างและปรับปรุงคูระบายน้ำ ท่อระบายน้ำ และสะพาน การขุดลอกทางระบายน้ำ แหล่งเก็บน้ำเพื่อผลิตน้ำประปา ขยายเขตและติดตั้งระบบประปาบริการประชาชนครอบคลุมทุกครัวเรือน และมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี การขยายเขตไฟฟ้า ติดตั้งและซ่อมแซมไฟฟ้าแสงสว่าง สอง ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต การดูแลสวัสดิการเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยโรคเอดส์ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนทุกกลุ่มวัย ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ สำหรับศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูผู้สูงอายุและผู้พิการ ศูนย์พัฒนาครอบครัว บทบาทสตรี และสภาเด็กและเยาวชน การดูแลด้านสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มวัย ผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบล การบริการระบบการแพทย์ฉุกเฉินรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินและกลุ่มผู้ยากไร้ การดูแลผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มเปราะบาง สาม ด้านการจัดการระเบียบชุมชน สังคม และรักษาความสงบเรียบร้อย การปฏิบัติงานแบบบูรณาการร่วมกันในการรักษาความสงบเรียบร้อย ระหว่างนักปกครองท้องที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจชุมชน และอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้เตรียมความพร้อมในด้านบุคลากร ยานพาหนะ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที เมื่อเกิดเหตุสาธารณภัย การรณรงค์ ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด สี่ ด้านการวางแผน การส่งเสริมการลงทุน พาณิชยกรรม และการท่องเที่ยว การตั้งกลุ่มสินค้าชุมชน กลุ่มอาชีพ วิสาหกิจชุมชน และระบบสหกรณ์ในการจัดการสินค้าทางการเกษตร การส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชน การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรม ห้า ด้านการบริหารจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะโดยชุมชน ไม่มีรถเก็บขยะ ไม่มีถังขยะ ไม่มีที่ทิ้งขยะ กำจัดโดยคัดแยกขยะนำมาใช้ใหม่ นำมาขาย ทำปุ๋ยทำแก๊ส การอนุรักษ์ ปกปักรักษา สำรวจ รวบรวม ขยายพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ พันธุ์ปลาประจำถิ่น แหล่งน้ำ และป่าไม้ชุมชน ผ่านโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หก ด้านศิลปะ วัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น การสืบสาน ส่งเสริม วัฒนธรรมของชุมชน และของไทยในอดีต การดำเนินชีวิตตามวิถีดั้งเดิม และคงไว้ซึ่งจารีตประเพณีอันดีงาม การสืบสาน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป เจ็ด ด้านการบริหารจัดการที่ดี ยึดการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมการให้บริการด้วยระบบคุณธรรมและความโปร่งใส อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้รับบริการที่สะดวกและรวดเร็ว การพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี รองรับการยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองโคกม่วงในอนาคต